สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวไปวัดกับป้าชีคลิปนี้ เป็นเมนูมะม่วงหาวมะนาวโห่แช่อิ่มค่ะ
การปฏิบัตินะจุดสำคัญก็คือเราไม่เห็นแก่ตัวลดละตัวตนลงไป สิ่งที่เรียกว่าตัวเราก็มีกายกับใจนี่แหละ เป็นตัวตนของเรา เราต้องมาเจริญสติเจริญปัญญา มีสติรู้กายมีสติรู้ใจ มีปัญญาเห็นความจริงของกายว่าเป็นไตรลักษณ์มีปัญญาเห็นความจริงของจิตใจว่าเป็นไตรลักษณ์ ถ้าเห็นอย่างนี้มันก็ค่อยๆวางค่อยๆคลายออกคลายออก เวลาปล่อยวางได้ก็จะปล่อยวางของที่หยาบๆก่อน แล้วก็ค่อยปล่อยวางสิ่งที่ละเอียดประณีตเข้าไปเป็นลำดับลำดับ อย่างสิ่งที่หยาบๆนั่นคืออันแรกเลยก็โลกข้างนอก โลกข้างนอก ลาภยศสรรเสริญสุขอะไรพวกนี้ เป็นของที่หยาบ ถ้าจิตใจเราหมกมุ่นแสวงหาแต่ลาภยศสรรเสริญสุข ก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่กับโลกอย่างนั้นนะ ลาภยศสรรเสริญสุขเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์เป็นธรรมะประจำโลก เราอยากได้ธรรมะประจำโลกเราก็อยู่กับโลกไปเรื่อยๆ โอกาสจะพ้นโลกไม่มีหรอกนะ บางทีกระทั่งบวชแล้วนะก็ยังติด ความเป็นชาวโลกมา อย่างบวชแล้วบางทีก็ แสวงหาลาภหายศหาคำสรรเสริญ แสวงหาความสุขความสบายอะไรอย่างเงี้ย นั่นก็คือเอาโลกเข้ามาไว้ในวัดอีกแล้ว คำว่าโลกไม่ใช่เรื่องบวชหรือไม่บวชนะ อยู่ที่ใจเรานะ ใจเราติดโลกไหม ถ้าใจเราหมกมุ่นในเรื่องลาภยศสรรเสริญสุขอย่างเงี้ย ก็แย่งชิงกันไป เขาไม่จบไม่สิ้นหรอก
ไปทำอะไรมาวันนี้
อะไรวะมะม่วงหาวมะนาวโห่แช่อิ่ม มะม่วงหาวที่บ้าน จริงๆทำตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วละไม่ได้มาแช่ตู้เย็นไว้
เยหิวิปโยโค ทุกโข เป็นที่พอใจ ก็เป็นทุกข์
เรียบร้อยแล้วนะคะ กับมะม่วงหาวมะนาวโห่แช่อิ่มมาวัดกับป้าชี อย่าลืมอนุโมทนาสาธุกับป้านะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ